โอเคเราจะโอ้อ้าวเดี๋ยวเออเออขึ้นมาลากไปแดกอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็จะโดนย่อยช้าๆเอออ่ะเอาเขาเข้าไปใต้เตียงแล้ว ก็กลาบสวัสดีท่านชมด้วยนะครับอยู่กับผมชิวาตและก็ซาลานุกรมครีเจอร์ของด็อกเตอร์โนเวร์นีคยไม่ใช่นาวเฮียนะโนเวร์ถ้าน้องไม่แนะนำมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นนะดิโอนดิตี N ้คอมเพนเดียมน่าจะเป็นแบบด็อกเตอร์โนเวร์ครีเจอร์ครีเอชันอะไรแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างไป <c oughs> Oh! Nowhere's Office, of Office of Wonders presents the Oddity Compendium of the, -Nan the Education Program. Uh -huh. Welcome to the Oddity Compendium. Today, we're learning about many wonderful and strange oddities that exist inside of, outside of, and around mm. your universe. These strange phenomena can reach anywhere from life forms, products, and organizations mm. okay. to even some anomalous time periods. It... เขาบอกว่าที่มีอยู่ภายในและก็ภายนอกจัก,กรวาลมันทีเวิร์ดเหรอโอเคสำคัญความจริง hmm. ข้อมูลที่เข้ากันไม่ได้อาจส่งผลให้เกิด ความเป็นจริงที่มีสติตัวหนังสือก็อ่านยากนะครับเสียงภาษาอังกฤษก็ฟังลำบากส่วนซับก็งงง,งอะไรวะเนี่ยอะเราจะเรียนรู้อะไรกันวันนี้เตียงของคุณอาจกักเก็บความหิวโหยไว้ด้วยความหนาวเย็น และอาจเป็นไปได้2แต่คุณกลับลงมาข้างล่างตอนเช้าและครอบครัวของคุณพร้อมกับศพไร้ชีวิตที่ยังคงเหลืออยูออ่ขนาดเอามาแปลข้างในนี้ยังงงๆเลยเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงได้ไหมในโรคคุณอยู่ข้างนอกกลางที่เปลี่ยวและคุณรีบหาความคิดดีๆรีบกลับไปทันทีการตัดสูคือความตายอออ เตียงแน่เลย ừ fresh fresh bed is is โอเคอแล้วใส่ซาวขำเข้ามาเนี่ยนะเราเห็นอีตัวตะกี้แล้วใช่ไหมทำไมดูคล้าย t r e v เ r Henderson creature เลย fresh flash โอ้ยออกเสียงไงวะเนี่ยประมาณว่าเตียงเนื้อนะครับเตียงเนื้อ Resemble bedding mattresses. The body is a dormant flesh that appears identical to a standard mattress. Mm. However, slicing the thin sheet-like skin reveals many soft organs, limb-like appendages, and a humanoid head which hides beneath the skin. Okay. They were first discovered in the late 1960s when a mattress company was surveying excess storage. Upon finding many seemingly pristine mattresses that had not been sold, they gave them away to thrift shops and people in need. The people who received the mattress folk initially had no issues with the faux beds. มันเป็นสั์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนเตียง,ยงนะเงี้ยครับโดยทั่วไปดูไปแล้วมันก็เหมือนเตียงปกติแต่ถ้าเข้าไปสังเกตใกล้ๆหรือว่าเปิดผ้าอาผ้าปูเตียงออกจะเห็นชั้นผิวหนังบางๆเออเหมือนมันจะจำศีลอยู่ในเตียงเรียกเตียงหรือฟูกดีวะเนี่ยเออเตียงนั่นแหละ แต่พอเมื่อเวลาอากาศร้อนขึ้นนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะตื่นขึ้นมาเธอนอนเตียงหลังนี้เรียกหลังได้ไหมมาหกเดือนนะครับแล้วจู่ๆก็หายตัวไป แล้วทีนี้ก็ได้กลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับทางครอบครัวเลยเรียกเจ้าหน้าที่มาแล้วก็เจอกับอ, <The best S 1> อลิสโดนย่อยไปครึ่ง <The best S 2> <one. S 1> หนึ่งแล้วใส่าสาวขำนี่นะอ่สรุปว่าพอไปนอนนะครับแล้วอุณหภูมิมันสูงขึ้นอีตัว f ฟลชแฟลชเบสเนี่ย มันก็ตื่นขึ้นแล้วก็ค่อยๆลากคุณมาแดกเลย เดี๋ยวเออขึ้นมาลากไปแดกอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็จะโดนย่อยช้าๆเอออ่าเอาเขาเข้าไปใต้เตียงแล้วโอเคไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแต่ดูเหมือนว่าในเมื่อสมัยก่อนคนเราเคยเป็นแบบนี้เหรอรวมกัน เคยเป็นสาขาหนึ่งของมนุษย์แล้วก็รวมเข้ากันกับเครือข่ายโอเคผลการชนะสูตรโอเคผลการชนะสูตรก็คือมันรวมกับ DNA ของมนุษย์ได้เลย content DNA belonging human aspel l มีดีเนเหมือนมนุษย์เพราะว่ารวมกัน แล้วก็สามารถสืบย้อนไปถึงคนที่เกิดในช่วงคศออ1,600อีนี่มึงเป็นเตียงที่แดกคนตั้งแต่4 5 0ห้าปีโอ้โหมี DNA กับกรุปเลือดเดียวกันกับนบโปเลียน ย้อนไปหลายร้อยปีมากอย่าบอกว่านโปเรียนโดนเตียงแดกนะโอ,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 อ้โลงใส่เสาวขำอีกเป็นคำอวยพร,รที่ดีนเะนีับเมื่อคุณไปนอนแล้วรู้สึกว่าเตียงมันรู้สึก อุ่นๆขึ้นนะครับหรือหรือว่ารู้สึกร้อนหรือมีอะไรขยุกขยิกข้างในนะครับอาจจะเป็นความคิดที่ดีที่คุณจะโยนเตียงเนี่ยทิ้งไปแล้วก็ลาตีสวัสด์นอนหลับฝันดีนี่ผมต้องเช็คเตียงก่อนนอนไหมเนี่ยมาตัวที่สองผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมงงว่ะหรือว่าต้องเปลี่ยนรูปแบบรายการมาเป็นแนววิเคราะห์ดีวะพอเป็นแนวรีแอคนี่ผมคิดตามไม่ทัน,นับทั้งซับทั้งอะไรมันมันแปลกอะแล้วทฤษฎีมันลึกล้ำมากผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้พอก่อนแลวกันเดียวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแนววิเคราะห์แลวกันถ้าแนวรีแอคผมคิดตามไม่ทันจริงๆคิดง่ายๆนี่ครับก็ประมาณว่า มันมีโลกคู่ขนานอีกโลกหนึ่งเนี่ยก็มีมนุษย์อยู่ประมาณ2,000กว่าคนแล้วก็โลกของเราแล้วอยู่ดีๆทีนี้อีมนุษย์2000กว่าคนเนี่ยมื่อโผล่ในโลกของเราแต่ทว่าไม่ได้เป็นสภาพเหมือนเดิมถ้าเนื้อมันจะลึกล้ำขนาดนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นคลิปนำร่องผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะลึกลับซับซ้อนขนาดนี้นะครับต้องทำเป็นเหมือนคนต้มอ่ะคือต้องนั่งวิเคราะห์ แล้วคอยเอาออกมาทำเป็นคลิปแบบนี้ผมว่าน่าจะไปลำบากเอเคนะครับก็สมควรกี่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงทุนนี้ก่อนนะครับมีพาร์สองแน่นอนไม่แน่ว่าจะมาวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นะครับก็ขอบคุณ่ันผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกใหม่พารหน้าไปสวัสดีครับยิ่งดูยิ่งงงเว้ยไอตัวแรกไม่เท่าไหร่ตัวที่สกูไม่เข้าใจ